สวัสดีครับ ผมอาจารย์เชเวศจาก 9expert Training นะครับ ในวันนี้เรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะทำการจัด Live Event ครั้งแรกนะครับ ในรูปแบบของ Facebook Live นะครับ ก็เลยอยากจะเชิญ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าท่านที่สนใจนะครับ เกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาติดตามใน Facebook ของ 9expert Training นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไลฟ์ครั้งแรกของเราเนี่ยเราจะพาทุกคนมาคุยในเรื่องของงานด้าน Business Intelligence นะครับ โดยที่ในหัวข้อที่เดี๋ยวเราที่ผมจะพามาคุยนะครับ เป็นเรื่องของการเตรียมข้อมูลนะฮะ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Power Query นะครับ ในหัวข้อเสกข้อมูลที่ยุ่งเหยิงให้เป็นระเบียบโดยใช้ Power Query นะครับ ดังนั้นท่านที่เหมาะในการ ฟังในไลฟ์นี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่ต้องทำงานกับข้อมูลเยอะๆนะครับ ฉันต้องเตรียมข้อมูลแล้วก็ข้อมูลปัจจุบันมาจากหลายแหล่ง แล้วก็เราต้องการ process อะไรบางอย่างที่ทำให้ข้อมูลที่มันขี้เหร่ ให้มันพร้อมใช้นะครับทำข้อมูลที่มันยุ่งเหยิงมันเละเทะไปหมดนะครับ ให้มันพร้อมที่จะเราต้องการนำมาวิเคราะห์ แล้วก็ทำครั้งเดียวใช้ยาวๆนะครับทำแบบอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นไลฟ์ครั้งนี้นะครับก็ จะจัดขึ้นในวันที่ 22 เมษายนนะครับเวลา 4 โมงเย็นถึง 6 โมงนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถโอเคเข้ามาดูFacebook Live นะครับ ติดตามในอีเวนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ กด going ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเราจะอัปเดตให้ทุกท่านเรื่อยๆนะครับนะซึ่งตอนนี้ที่ 9expert เราก็จะจัดไลฟ์แบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายท่านที่มาอบรมนะครับ บางท่านเอ๊ะอยากจะอบรมในหลักสูตรต่างๆ แต่ว่าเอ๊ะยังไม่แน่ใจว่ามันหน้าตาเป็นยังไง การอบรมในแบบ next normal ของเราในเลเวลถัดไปเนี่ยครับว่าเอ๊ะการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็นไลฟ์มันเป็นยังไงนะซึ่งเราแบบจริงจังมากทุกเวิร์กช็อปของเราเนี่ยเราตั้งใจเราคัด case study มาอย่างดีนะครับ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งในไลฟ์นี้ก็จะเป็น2 ชั่วโมงที่คิดว่ามีคุณค่า แล้วก็ อยากเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมในการฟังไลฟ์ครั้งนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจในหลักสูตรอื่นๆ ก็เข้าไปดูใน Facebook ของ 9expert Training ได้นะครับ หรือว่าในเว็บไซต์ของ 9experttraining.com นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Live Power Query for Power BI 101 สำหรับผู้เริ่มต้นด้าน Business Intelligence ขอบคุณครับ